ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel ครูเต้นสอนดีสำหรับวันนี้นะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนคอมเมนต์มาสอบถาม วิธีการแชร์วิดีโอให้มีทั้งภาพทั้งเสียงจากโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ ในโปรแกรม googlemet นะครับ หากเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ไปรับชมวิธีการทำจากคลิปนี้ได้เลยครับผมไปกันเลย
ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม แล้วไปกดกระดิ่งไปที่แจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องครูเต้นสอนดีด้วยนะครับ
เริ่มต้นจากขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ไปที่ Sound นะครับ ใน Control Panel ของคอมพิวเตอร์ วิธีการไปที่ Sound ก็ เข้าไปที่ไอคอนขวามือด้านล่างขวามือนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงติดกับเปลี่ยนภาษานะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิกขวาแล้วเลือกที่ Sound ก็ได้ นะครับ แบบนี้ นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ไปที่ Control Panel นะครับ จากนั้น เปลี่ยนมุมมองนะครับ เป็น ตรงนี้นะครับ เป็น Large Icon แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเปิดที่ Sound นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ เมื่อเปิดหน้าต่างในการควบคุม Sound เรียบร้อยแล้ว นะครับให้ทุกคนไปดูที่เมนูตรง Record ครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนที่เราใช้งานได้อยู่นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเกิดใครมีแค่รูปเดียวแบบนี้นะครับ ให้ทำการคลิกขวา นะครับ จากนั้นเลือกคำว่า ให้ติ๊กทั้งสองตัวเลยนะครับ Show Disable Device และ Show Disconnect Device นะครับ เพื่อได้โชว์อุปกรณ์ ที่มีอยู่ใน คอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับ จากนั้นให้ทุกคนดูตรงนี้ครับ Stereo Mix นะครับ Stereo Mix ตรงนี้นะครับผม ให้ทำการคลิกขวาที่ Stereo Mix นะครับ เลือกคำสั่ง Enable ครับผม แบบนี้นะครับ จากไอคอนที่เป็นเทาๆ มันจะกลายเป็นไอคอนเข้มขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้แหละนะครับ เราจะทำการ แชร์นะครับวิดีโอที่มีทั้งภาพทั้งเสียงนะครับ โดยเปลี่ยนกระบวนการ Input จากไมโครโฟนธรรมดาเป็นตัวนี้ครับ Stereo Mix นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ แล้วเราก็ ไปที่โปรแกรม googlemet นะครับ เราจะทำการ นะครับ สร้างห้อง นะครับเราเข้ามาที่โปรแกรม Google Meet แล้วนะครับให้ทุกคนไปที่ ตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับจุดๆสามจุดตรงนี้นะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับไปที่ตั้งค่า นะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่เมนูเสียง แล้วไปเลือกไมโครโฟน ถ้าใครเป็น default แบบนี้อยู่นะครับให้เปลี่ยนเป็น stereo mix แบบนี้ครับ stereo mix แบบนี้ นะครับ แล้วก็กดปิดหน้าต่างไปได้เลยนะครับแล้วก็ให้ทุกคน นะครับทำการเปิดไฟล์นะครับของวิดีโอขึ้นมานะครับเปิดไฟล์ของวิดีโอขึ้นมา แบบนี้นะครับ ไฟล์วิดีโอที่เราจะแชร์เปิดขึ้นมานะครับจากนั้นเราเลือกที่ ทั้งหน้าต่างแบบนี้ก็ได้นะครับทั้งหน้าต่างนะครับผม แชร์แบบ แชร์หน้าจอแบบทั้งหน้าต่างนะครับแล้วเราก็เปิดวิดีโอตัวนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่า วิดีโอที่เรา แชร์นะครับเดี๋ยวเราจะล็อกอินอีกหนึ่ง Account ดูนะครับว่าเราจะได้ยินทั้งภาพและทั้งเสียงไหมครับผม ไปรับชมกันได้เลยนะครับ
ครับทีนี้เมื่อเราตั้งค่า stereomix แล้วนะครับเราจะลองทำการเข้าแอปนะครับ Google Meet นะครับผม เราจะดูว่ามันจะมีเสียงหรือเปล่านะครับ ทำการคลิกลิงก์นะครับ กดเข้าร่วมได้เลย
พวกนี้ครูยังไม่ได้ให้ส่งแบบฝึกหัดที่สองหรอ
เห็นไหมครับตอนนี้ ที่โทรศัพท์มือถือของเรามีเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ
สั่งแล้วครับ สั่งแล้วใช่ไหมอ้าวครูลืมตั้งสักครู่สักครู่ว่า เอ๊ะทำไมถึงไม่มี สักครู่นะครับ เดี๋ยวแอดก่อนลืมลืมลืม
ตอนนี้ก็จะเป็นไฟล์วิดีโอนะครับที่เรา เปิดจากเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี แล้วแชร์ มาที่โปรแกรม Google Meet ครับ
อ่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เราเรียนเกี่ยวกับการเขียน
ครับผมก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปวิธีการสอนการแชร์วิดีโอให้มีทั้งภาพทั้งเสียงในโปรแกรม Google Meet จากเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี หรือโน้ตบุ๊กนะครับผมหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับถ้าใช่ฝากกดแชร์ถ้ามีคำถามก็คอมเมนต์คำถามที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับและอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับบ๊ายบาย